จัดตั้งที่ สองพันสิบห้า แต่ถ้าจะมาพูดในสิ่งที่เปิ้ลอยากจะบอกก็คือว่า เราเป็นบริษัทยา เรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็น consumer care เป็น pharma แล้วก็มี aesthetic นะคะ เราก็ดำเนินธุรกิจในลักษณะนี้มาตลอดร้อยกว่าปี
ค่ะ
นะคะ จนในเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก็คือ สอง ปีที่ผ่านมา เราได้เบรกออกมาละว่า ตัว global เองเราต้องการที่จะโฟกัสในเรื่องของเรียกว่า เรามี สาม ธุรกิจ เราก็เลยแบ่งเป็น สาม ธุรกิจชัดเจนไปเลย Merz Consumer Care Merz Pharma และ Merz Aesthetic Merz Aesthetic เองถูกจัดตั้ง Stand Alone ขึ้นมา เรียกว่าเป็นการ reorganize ครั้งใหญ่ของบริษัทนะคะ และพันธกิจที่เรามีเนี่ย เราจากที่แต่ก่อนเวลาเรามี สาม pillar เราจะมี live better feel better แล้วก็ look better ก็คือ เอ่อ ทำยังไงให้ตัวเองดูดีขึ้น รู้สึกดีขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ
อันนั้นเป็นภาพใหญ่ แต่พอมาถึงตัว Merz Aesthetic เนี่ย พันธกิจเรามีความชัดเจนมากขึ้น พันธกิจของเราคือ confident to be นะคะ ถามว่า confident to be ของเราเนี่ย มองในมุมไหน เราต้องการที่จะเป็นหนึ่งใน บริษัทหนึ่งที่ขับเคลื่อนความมั่นใจให้กับทุกๆคน บนโลกใบนี้ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย ถามว่าความมั่นใจในมุมไหน
ค่ะ
ความมั่นใจแน่นอนเราเป็นธุรกิจความงาม ความมั่นใจมีหลายหลายแบบนะคะ หลาย เอ่อ เรียกว่า หลายมุมมอง แต่มุมมองของธุรกิจความงาม เราต้องการสื่อความมั่นใจไปในเรื่องของ beauty standard เพราะฉะนั้นแคมเปญต่างๆที่เรา launch ออกมาในตลาดณตอนนี้เนี่ย เราต้องการที่จะเน้นย้ำว่าทุกคนเนี่ยสามารถมั่นใจในตัวเองได้ด้วยความสวยในแบบที่คุณคิดว่า มันเป็นแบบที่คุณต้องการ
อาในแบบของคุณเองนะคะ
นะคะ ในแบบของคุณเอง
ค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าความมั่นใจจะทำให้ เราสามารถดำเนินชีวิตและประสบความสำเร็จในชีวิตได้ นี่คือ ultimate goal สุดท้ายเนี่ย เราต้องการผลักความมั่นใจเพื่อให้คุณมีความสำเร็จในการก้าวเดิน ในการดำเนินดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง มีคำคำหนึ่งเปิ้ลเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคย ได้ยินแล้วก็พูดฟังอยู่บ่อยๆนะคะ คนมักจะพูดว่า beauty is in the eye of the beholder คือความสวยขึ้นอยู่กับที่ใครมองเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่วันนี้สิ่งที่ Merz พยายามจะทำ Merz พยายามที่จะบอกว่า beauty is when you look at the mirror คือคุณสวยในแบบของคุณนะคะ
ค่ะ
และสิ่งที่ เราพยายามจะสื่อ เราจะไม่อยากจะเราข้ามไปจนถึง เรื่องเอ่อ เรียกว่า ในทุกเพศทุกวัยด้วย
ค่ะ
อย่า แคมเปญล่าสุดที่เราทำเนี่ยคือเรียกว่าเป็น เอ็ม เอ เอส เจ This is me
ค่ะ
ดูดีไม่มีกรอบนะคะ ก็คือเราพยายามที่จะบ่งบอกว่า คุณสามารถมั่นใจในแบบที่คุณเป็น อย่างอินฟลูเอนเซอร์ที่เราได้เลือกใช้ในแคมเปญเราเพิ่ง launch ไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เรามีคุณโมจิเป็น transgender นะคะ Miss Tiffany
ค่ะ
เรามีคุณเกรซนะคะที่เอ่ออาจจะเป็นความสวยที่ไม่ได้ตรงกับ standard คนไทยนะคะอ่าแล้วก็มีคุณต้นอีกท่านหนึ่งนะคะที่เป็น drag นะคะก็เราพยายามที่จะสื่อว่าทุกคนสามารถมั่นใจในมุมมองของตนเองได้ แล้วเราก็เชื่อว่าการการสื่อสารของเราที่ออกมาในรูปแบบนี้จะสามารถทำให้ทุกคน เรียกว่ายืนอยู่ในที่ที่ตัวเองยืนแบบมั่นใจและมั่นคงและก้าวเดินต่อไปได้ค่ะ
ค่ะเราไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนคนอื่นเลยนะคะสามารถสวยในแบบตัวเองได้เลย
อืม ใช่ ค่ะ ใช่
นะคะ
ซึ่ง